จบไปแล
จบไปแล้้ว
ว เย
นะคะ
้ เฮ้ย
ก็เรียกได้ว่าจะสุขก็สุขไม่สุด
ไปสุด
จริง
มันมีความกระอักกระอ่วนอยู่นะ
มากมันอึดอัด
แถมทั้งจะนำทางไปสู่ดำดิ่งเข้าไปอีก
แต่มันก็ทำมันก็เน้นย้ำใน recap ของเราใน EP ที่แล้วว่า EP เนี้ยมันยิ่งตอกย้ำว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยมันลึกซึ้งมากขึ้นอย่าง
ถลำลึกเข้าไปแล้ว
ถูก
100% น่ะเรารู้สึกว่าสิ่งที่มันแสดงออกใน EP เนี้ยมันทำให้เราเห็นว่าตัวของเอื้อเองอ่ะ
ก็รู้สึกเหมือนกัน
ก็มีความรู้สึกกับเขาเหมือนกัน
ก็รู้สึกแล้วอ่ะกับสิ่งที่พอถูกปฏิเสธว่ายกเลิกนัดนะจะต้องไปดูตัวก็คือ
มันเกิดความเสียใจอ่ะ
ช็อตแบบช็อต feel มากนึกออกไหม
อื ม คือคิงอย่ามาถามว่าโกรธไหมช่วยดูหน้าด้วยค่ะ <laughs> คือ
คนเขากำลังจะซื้อชุดแล้วว่า
ใช่แต่แบบคือก็เข้าใจในมุมว่ามันไม่ได้เป็นอะไรกันนะเนาะคือใน
อืมอืม
ใช่ใช่
เมื่อเขาไม่ได้เป็นอะไรกันเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปห้ามหรือจะไปอะไร
คือ ความชัดเจนของสองคนั
ความสัมพ
ใช
เนี้ย
นธ์
เขาไม่เคยพูดเลยว่าเราคืออะไร
่
อะไรกัน
กันเราแค่ตกลงปรงใจในแง่ของการว่าตอบสนองในความต้องการของกันและกันจบ
ใช่ ใช่ก็
อืม
ก็คือแค่เพื่อนนอนแค่เพื่อนนอนเท่านั้น
คือแบบ ใช่ ใช่ก็คือ friend with benefit เท่านั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกว่ามึงอย่าไปเลยมึง
เออ
ไม่ไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนึกอ่อกไหม
ใช มันไม่มีสิทธิ์จะมาพูดหรือจะมาห้ามเขาขนาดนั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลย พอใครที่เข้ามาในเกมเนี้ย มันก็เลยเจ็บทั้งสองฝ่ายไงเพราะว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยถึงแม้จะเป็น
ถูก
friend with แต่ทั้งสองฝ่ายรู้สึก
ถูก
มันเลยเจ็บทั้งคู่
ถูก เพราะเกมนี้คือใครรู้สึกก็คือแพ้เลย
แพ้ไป
ตอนนี้ก็คือต่างคนต่างแพ้อะ
ต่างรู้สึกแต่ว่ามันทำเหมือนมันทำอะไรไม่ได้อะเออเพราะว่ามันไม่ได้มีคนจะกล้าพูดออกมาก่อนว่าตอนนี้คิดยังไงเพราะว่ามันก็กลัวว่าถ้าพูดออกไปแล้วแม่งต้องจบความสัมพันธ์หรือเปล่าวะ
เออ
อืม
เพราะว่ามันเคยตกลงกันเอาไว้ในตอนแรกอะไรแบบเนี้ย
ใช่ ใช่
เออมันก็เลยแบบกระอักกระอ่วน
จริง
เออแต่แบบช่วงตอนที่เขา
เนาะ
happy มากๆอย่างแบบเนอะ
เธอ
เออน่ารัก
ตอนที่ happy มากๆคือดีมาก
ใช่
ในช่วง part 1 part 2ของ EP เนี้ยเรารู้สึกว่า
ใช่คือแบบเฮ้อ happy นะ
เออ แต่พอพูดถึง part 1อะเกินนานมากแม่
กันนะ
อ๋อตอนที่แบบตอนที่แล้ว
คือทุกคนรู้สึกนะ
ความเดิมตอนที่แล้ว
คือตอนดูอะแบบคิดในใจนะ เปิดผิดตอนเมื่อวะเพราะว่าไอ
เออ
ตรงข้างหน้าเนาะ
ฉาก ที่บอกว่าแอบแซบกันนะจะหอนอ่ะคือเหมือนมันเป็นเกือบครึ่งหนึ่งของ part 4ใน EP 5เลยนะ นึกออกไหมมันเป็นช่วงก้อนท้ายๆที่แบบว่าเกิน
อ่า ใช่ใช่
อืม
ใช่
ครึ่งหนึ่งอ่ะเราเลยรู้สึก
อันนี้มาแบบเพิ่มช่วงแค่แบบเขาเรียกว่าอะไรท้าพนันกัน
ท้าพนันกันอะไรเงี้ยรู้สึกว่าโอ้โหก็คือเกิน
เออ ก็ยาวอยู่
ยาวอยู่คือแบบ
ก็ยาวอยู่
แต่ก็โอเคแต่ว่ามันก็มีเส้นเรื่องเพิ่มเติมรายละเอียดต่างๆนะเพราะว่า
เออ
มีการพนันขันแข่งกัน
ใช่
เป็นมึงพนันเปล่า
เอ้า
ถ้าบอกมึงเป็นพี่เจดอะ
พนัน เอาแน่นอน
พี่เจดมันไม่รู้
กูมัน
พี่เจดไม่รู้ไง
เรื่องไง
กูไงคนไม่รู้เรื่องกูก็จะพนันไง
พี่เจดมันไม่รู้เรื่องรู้ราว เออเขาก็แบบมั่นใจมากว่าเพื่อนเขาสองคนไม่มีทางแอบแซบกันหรอก
ก็ต้องยอมถอนไป
พี่เจดเธอไม่รู้ใช่ไหมว่าเพื่อนเธอขนาดไหน
เอ อ
เขาไปกันถึงขั้นไหนแล้วแม่อย่างเงี้ย
เป็นแมวมิ้วเลย
เอออุ้ยพูดถึงแมวเหมียว
เออ เฮ้ยถึงแม้เธอ
หนูวาลีมากเลยอ่ะลูกมาก
มันขนลุกมาก มันขนลุกมันเซ็กซี่มากเลยอะ
คือ เอาตั้งแต่ feel ที่แบบนั่งจิบไวน์
นั่งจิบไวน์อะ
ริมระเบียงแต่แบบไม่ร้อนหรอเนาะถ้าเกิดไปตอนนี้ก็คือไม่แหละ
อะเนาะ เออ ใช่ถ้าอากาศณปัจจุบันแล้วตอนเนี้ยก็ไม่ละ
อากาศเมษา
จิบไวน์ไม่ไหวแล้ว
เออ
ตอนเนี้ยต้องเบียร์เท่านั้น
แต่ว่า
ต้องเบียร์เท่านั้น
แต่ว่าอันนี้คือบรรยากาศแบบว่าห้องคุณคิงเขาดีงามมาก
อืมห้องพอด
บรรยากาศดีมาก
จริง
ี
สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเรื่องเนี้ย
มัน
production อะเรารู้สึกว่าเขาเต็มที่กับมันนะ
โลนะต่างๆนะ
ใน location ต่างๆ prop เพิบอะไรเงี้ยรู้สึกว่า
อื มจัดเต็ม
มันสวยแล้วแบบแสงอะไรเงี้ย
ดูเพลินดีเนาะ
เออมันทำให้รู้สึกว่าแล้วมวลอารมณ์มันทำให้รู้สึกว่ามันยิ่งเซ็กซี่เข้าไปใหญ่อะด้
อ่าใช่
วย sound score ด้วย costume ที่เป็นแดงน้ำเงิน
อืม
อืม
การจิบไวน์ symbolic ต่างๆ body language ของตัวละครอ่ะ
ถูก ถูก
มันสื่อให้เห็นถึง passion ที่สองคนเนี้ย
มีต่อกันนะ
มัน
อารมณ์มันแบบ
เออมันพุ่ง
อืมพลุ่งพ
รุ่ง
พล่าน
ล่
พล่าน
มาก
าน
แล้วจังหวะที่เอาของขวัญมาให้แล้วบอกมึงเหมือนแมวเลยอ่ะคุณจดเลยอ่ะหรือกูจะไปถามเขาว่าเธอเราเหมือนแมวป่ะ
ขำใครวะ
ซ้อม
ไม่รู้ในอนาคต
ในอนาคต
ซิริ
เออ
ซิริเราเหมือนแมวไหม ไม่รู้จักสิ่งที่คุณถาม
สิริงง
ซิริงง
ว่าเอ๊ะต้องการ
ไหนลองดูดิ
เอ
อะไร
ลองดูดิ
อสิริบอกว่าเอ้ยมึงหมายถึงว่ายังไง
เออ ว่า ว่าต้องการอะไรนะอย่างงี้
เออ
เออ
เออแต่แบบน้องเล่นดีนะเรารู้สึกว่าเจมอะอย่างที่ได้พูดเลยคือมีความแบบดู queen มากใน character
อืม
อืม
ของคุณอานนท์อะไรเงี้ยคือแบบการนั่งไขว่ห้างการแบบ เขาเรียกว่าอะไรการใช้สายตาของน้องในการมองหรือว่าแค่จิบไวน์ก็คือดูเซ็กซี่ขึ้นมา
อืม
เรารู้สึกว่า
เลยอะ
มันมีจริตจักร้านอะไรบางอย่างที่มีความรู้สึกว่าฉันแบบ
เหนือ
ฉันเหนือเอออันเนี้ยเรามีความรู้สึกว่าในอันเนี้ยเรารู้สึกว่าเอื้อมีความแบบรู้สึกว่าเอาอยู่อะ
เออ ใช
อืม
เอาคิงอยู่อะคือเหมือนเขารู้แหละว่าสิ่งที่เขากำลังจะทำอยู่อย่างเงี้ยเขาสามารถที่จะกำราบคิงได้และคิงก็ยอมสยบกับเขาเพราะ
่ อืม อืม
ใช
ฉะนั้นเขาก็เลยแบบ
ถูก
่
ถึงแม้ว่าเขาจะรับบทแมวเหมียวน่ารักก็ตามแต่ว่า
อืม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 
ยอมเป็นทาสกูปะล่ะ
ก็ ใช
ยอ่มไม่ได้กูบล
เออจะยอมเป็นทาสหรือ
เขาถึงพูดออกมา
า
เปล่า
ไงว่ายอมเป็นทาสกูหรือเปล่าเพราะเขารู้แหละว่าสิ่งที่คิงรู้สึกอะรู้สึกกับเขาอะมันมากไปแล้ว
มันมากไป
เพียงแต่
เออ
แล้ว
ว่าเขาแค่ยังไม่ได้พูดกันแต่ความรู้สึกคือนึกออกไหม
ใช่ มันน่าจะ
อืม
sense คนอะมึง
รู้มันน่าจะดู
เซนส์ของ
นึกออกไหม sense
ออก
คนเอ
ของคนอะคือ
ใช่
อ
การที่เราอยู่ใครคนหนึ่งที่แบบว่ามันลึกซึ้งเกินไปแล้วอะเราก็
มันก็จะมีความ
จะ สัมผัสได้เนาะ
มันก็จะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรวะความผูกความสัมพันธ์ที่มันแบบ คนที่มันเคยมีอะไรกันมานะนึกออกปะมันจะมีอะไรสักอย่างที่มันแบบ
อืม
connect กัน
connect กันน่ะ
อ่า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 
เนาะ และจังหวะที่แบบว่า กัด
คอ
คอย
ซอย
เคลียร์เอยอะไรเอยเนาะ
แล้วก็เป็นมังจุดอะแบบเดินแบบเป็นมังจุดหน่อย
เป็นบางจุด คานมา มีจังหวะน้องแบบการเล่นแบบเอียงหัวเอียงคออะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเออน้องเก่งนะแบบ
จริง
อืม
ดูแบบไปได้ไกลไปได้อีกไกลเลย
เนาะ จริง
จริง
แล้วพอมาฉากที่แบบว่า ชวน
ชวนไปเที่ยว
ชวนไปเที่ยวทะเลวันหยุดยาวอ่ะคือสายตาเขาดูเป็นประกายคือตั้งแต่ที่เรารู้จักเอื้อมาใน6
เป็นประกายมา ก
EP อ่ะเราไม่เคยเห็นเขามีความสุขเท่านี้มาก่อนอ่ะ
ตั้งแต่ชวนแล้วอะเนาะตั้งแต่ตอนที่คิงชวนแล้วหยุดยาวไปเที่ยวกันไหมอะ
เออ จริง เนาะ แบบตั้งแต่ต้นแบบพอมีแต่เรื่องแม่แฟนเก่าคือ่เขา
ใช ไม่ได้เคยเห็นเขา
เออ
happy เลย
มีแต่ความทุกข์มาตลอดอะแต่พอตอนเนี้ยเรารู้สึกว่า
ความทุกข์
ตัวเอื้อมีความสุขมากๆกับสิ่งที่มันจะกำลังจะคือ
เกิดขึ้น
จริง
ในหัวภาพในหัวมา
plan ไปแล้วอะ
ภาพทะเลภาพทะเล
แล้วอะ มึง
plan ไปแล้วว่าวันนี้จะใส่ชุดอะไรจะไปยังไงอะไรต่างๆคือมาหมดละโรงแรม
เออ
เขาถึงขั้นไปแบบ
ไหนอะไรยังไง
ไป
ไปปรึกษาแล
ทำ research หา
research มาแล้วน
้วเอ
แล้ว
ะ
เธอแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นได้แค่ความฝันนะมึง
อ แล้วก็เหมือนแบบ อย่างเงี้ย <laughs> เหมือนคิงมาอย่างเงี้ย
แบบ สับสวิตช์แบบกึก
เออ คือเขายังไม่ทันพูดด้วยซ้ำอะว่าแบบ
ใช่
มึงจะยังไงอะไรเงี้ยแต่แบบก็คือโดนไปก่อนว่า ไปไม่ได้ละ
เป็นไม่ได้แล้วอะมึง
สิ่งที่มีความสุข happy จนกูเกือบน้ำตาปริ่มนั้น
เหมือนฟ้าผ่า
ใช่
ผ่าดังเปรี้ยง
ใช่ก็เลยแบบโอ๊ยสงสารคุณอนนท์เลยคือแบบ
เนาะ
เออมันแต่มันก็คือ feel ที่มันพูดอะไรไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีสิทธิ์
จริงมันก็ไม่รู้ว่าจะไปห้ามในฐานะอะไรแล้ว
อืม
อืม
ถูกใช่
ก็ไม่รู้ว่า
จะด่ามันก็ไม่ได
จะด่ามันก็ไม่ได้
้
มันไม่มีจุดยืนอ่ะเออมันยังไม่มีแบบ
นะแม้มันก็ เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรที่จะเป็น
ใช่ก็เราแค่เพื่อนกัน
มาแสดงตัวตนได้
เออนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
เออเราจะไปทำได้ยังไง
มันก็เลยแบบค่อนข้างแล้วมัน
อึดอัด
และยิ่งคือ ลูกเราก็รักเขาไปแล้วว่ามึง
ใช
ใช่นะสิ
่
ลูกเราก็รักไปแล้วคือตั้งแต่ที่เจอมาอุปสรรคต่างๆปัญหาต่างๆก็คือมีคิงอยู่ข้างๆ
ที่อยู่ข้าง
ใช
แล้ววันหนึ่งเห่มือนแบบว่ามันคือเราจะได้ไปรีแลกซ์พักผ่อนมันคือความสบายใจแต่วันหนึ่ง
ๆโลกของเขาสองคน
ความสบายใจเราหลุดออกไปอ่ะ
หลุดออกไป
เออ
กูก็เคว้งเลยดิ
ใช่ มึงแต่แบบเข้าใจนะแบบสมมติคือถ้าสมมติว่าแบบเราอะแม่งคิดไปแล้วว่าแบบเดี๋ยวเราจะได้ไปนี่นู่นนั่นแล้วอยู่ๆแม่งไม่ได้ไปอะมึงมัน
อืม
จร
fail นะ
fail มากนะ
ิง
หง่อยนะ
เออแม้กระทั่งแบบไม่ต้องเป็นแฟนกันก็ได้คือแค่เพื่อนกันอะแบบนัดกันอย่างดิบดีแต่อยู่ๆมันบอกว่า
นี่ไง
ไม่ไปละ
อืม
อันนี้จะว่าอีนี้ต้องเข้าใจเหมือนว่าเราจะได้ไปดูบัตรเหมือนเราจะจองบัตรคอนเสิร์ตอะแล้วเรา
อืม
เออ
เออ
แล้วเราก็ไม่
เนึกออกไหม
เออมัน
ได้ไป
fail อะ
มัน fail เนาะใช่ไหม
ใช่
ใช
พอทุกอ่ย่างมันเหมือนถูกคิดอยู่ในหัวไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมมันใจมันไปแล้วนะแบบ
ใช
จริงแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่
่
มันไม่ใช่สิ่งที่แบบ
มันผิดแผนไป
เออ
มันผิดแผนไปหมดอ่ะ
หมดอะ
เนี่ยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าที่น้องพยายามแบบ
เออ
ไม่ให้คิงมาหาหรือว่าไม่อยากจะพูดหรือพยายามหลบหน้าอะไรเงี้ยมันก็อยู่ที่ความรู้สึกของเขาเองที่เขาเริ่มรู้แล้วว่ากูก็เริ่มคิดไปไกลเกินกว่านั้นแล้วอะ
ใช่ใช่คือเหมือนกับว่าเขาอะก็รู้ตัวว่าสิ่งที่มันอยู่ตรงเนี้ยมันถลำลึกเกินไปกว่าตอนที่เราตกลงกัน
ใช่ ใช่
อืม
ไว้นะเพราะตอนเนี้ยกูเริ่มรู้สึกแล้วอะ
ใช่มันทำให้กูเริ่มรู้สึกแล้วว่า
อืม
ถ้าเกิดกู
ไม่มีมันอะ
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยเหมือนกูโดนสะกิดแผล
ใช่
แล้ว แผลมันใกล้จะลามแล้วอะเพราะฉะนั้นกูต้องรักษาแผลก่อนไม่ให้แผลมันลามเพราะถ้า
ใช่ ถูก
อืม
แผลลามมันจะเรื้อรังมาก
ใช่มึงนึกออกไหมคนที่แบบเริ่มรู้สึกว่ากูกำลังจะขาดแม่งไม่ได้อะ
เออเออ
มันพยายามเอาตัวเองออกมาแล้วว่าพอรู้ว่าถ้าเกิดสมมติว่ากู
อืม
กูอยู่ไม่ได้แน่ๆเลย
ถลำไปมากกว่านี้ใช่เออแล้วก็เกิดกูรู้สึกมากกว่านี้แล้วมึงต้องไปอ่ะ
กูจะทำยังไง
ก็คือจบเลยน้องก็เลยพยายามเอาตัวเองออกมา
โดยการที่จะลาออก
จะลาออกเลย
เพราะอันนี้เข้าใจเลยนะ
โหดมากเลยนะเพราะเออมันจริงๆเราเขาจะเขาเรียกว่าไงมันไม่ได้มีแค่ปัจจัยเดียวมึง
อ่ะ
มันมีปัจจัยอื่นๆหนึ่งนะ
หลายอย่าง
เพื่อนร่วมงาน
หนึ่งหนึ่งเรื่อง
หัวหน้า
หัวหน้า
หัวหน้า สองคือถ้าไม่เอาตัวเองออกจากสภาพแวดล้อมแบบเนี้ย
อยู่ไม่ได
มั้
หนัก
นจะยิ่งถลำลึกเข้าไปอีกอะมันจะ
ใช
move on ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลม
่ ถูก
ในเมื่อเราไม่อยากให้มันความสัมพันธ์มันถลำลึกไปเงี้ยเราจึงต้องเอาตัวเองออกมาเพราะถ้าเราอยู่ที่เนี่ย
อืม อืม
ยังไงมันก็ตัดกันไม่ขาดมึงมันเจอกัน
เราจะไม่ไหวแน่นอนเจอทุก
ทุกวันน่ะ
ถูก
วัน
คือไม่อยากเป็นเพื่อนแหละตอนเนี้ย
แต่มันก็มีเหตุผลหลายๆอย่าง support ด้วยแหละมันไม่ใช่แค่เรื่องนี้
ใช่เรื่องงานเอ่ยเรื่
เพื่อนร่วมงานงง
องแบบอีพี่กิจอย่างเงี้ยคือน่ากลัวมากเลยอ่ะน่ากลัวมากจริงๆนะถ้าเกิดแบบใครเจอสถานการณ์แบบนี้ควรจะแบบ
อีพี่กิจน่ากลัวมาก
ๆแต่เขาเล่นได้น่ากลัวดีนะแบบอีบอะ
เอาตัวเองออกห่างอ่ะ คือแบบงงเหมือนกันนะว่าทำไมสมมติว่าเนี่ยหน้าที่การงานเขามันดีอยู่แล้วใช่ไหมแต่ทำไมกูต้องเป็นคนที่เอาตัวเองออกมาทั้งที่กู
เออเออเออ
ไม่ได้ทำอะไรผิดอะ
ใช่ นึกออกใช่ไหมแต่เพราะว่ามันนะมีอำนาจมากกว่าเราอ่ะเออ
อืม ซึ่งแบบกดไปต่อล้อต่อ
เข้าใจแหละ
นี่คิดว่าแบบในสถานการณ์ชีวิตจริงมีแน่นอนอ่ะ
เถียง
แต่ก็เข้าใจนะคือเราไม่อยากที่จะไปยุ่งกับปัญหาแล้วอะเอา
นี่
ใช่
ตัวเองออกมาง่ายกว่าคือ
จบเถอะ
ใช่ใช่
ถ้าเราไปต่อสู้อะ
เราก็สู้ไม่ได้อยู่ดี
ก็ไม่รู้ว่ามันจะจบเมื่อไหร่นึกออกไหม
มึงคือเจ้าของบริษัทคือญาติเขาอะ
มึง
ใช่ใช่
คือถึงแม้เราจะมีกองกำลังที่จะต่อสู้อะแต่มันก็ไม่รู้ว่าสงครามครั้งเนี้ยมันจะจบเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ถูกต้อง เอาตัวเองออกไปง่ายกว่า
แทนเอาตัวเองออกไปง่ายกว่าให้มันจบแล้วก็ตัดไปเลย
อืม
คือไม่ได้รับรู้อะไรแล้วอะแต่ว่า
อืม
นั่นแหละนึกออกไหม
เนี่ยทำไมคนที่แบบดีต้องแพ้นึกออกปะเออ
ต้องแพ้ทำไมคนนี้ต้องแพ้ เหมือนอย่าง
อึดอัด
แต่ก็ชอบอย่างนะคืออย่างน้อยตัวของเอื้อ
อืม ยังมีเพื่อนที่ด
ก็มีคนดีๆรอีบมีคนดีๆ
ใช่
จริง
รายล้อมอยู่
อันนี้ยอมรับเลย
ตอนที่เจ็ด
พุ่งตัวเข้ามาแทรก
พุ่งไป protect อ่ะ
อืม
อืม
โหพี่เจ็ดคือสุดยอดสุดยอดอภิชาติเพื่อน
จริง เขาพยายามจะช่วยแบบทุกอย่างนะแบบเออจะเข้าไปเป็นเพื่อนไหมหรืออะไร
เขาก็รู้เนาะ
สิ่งหนึ่งที่ดีก็คือว่า
อย่างเงี้ย
คนรอบข้างอะรับรู้และเข้าใจว่าสิ่งที่ตัวของเอื้อ
เกิดขึ้น
เอื้อ
เจอ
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 มันคืออะไร
คืออะไร
และเขาก็รู้ว่าเอื้อเป็นคนยังไงไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงมีทีมอย่างน้อยเอื้อคือมีทีมเป็นเพื่อนเช่น
อืม อืม อืม
ตัวของพี่เจตัวของคิงหรือว่าน้องๆในทีม
คิง
อืม
พี่ๆในบริษัทที่ไม่ใช่อีหัวหน้ากับอีพี่อะไรนะ
มงคล
พี่มงคล
มงคลน่ะ
มงคลหยุดนะ
สันดานมากนะคนแบบเนี้ย
เออ จริงแต่มันก็มีอยู่ในทุกที่แล้วก็หาพบเจอได้ง่ายมากๆเลยนะคนแบบเนี้ย
มี ฝากทำหน่อยนะ อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เป็นควยอะไร
บอกว่า มีอะไรให้พี่ช่วยไหมแต่พี่ไม่ถนัดอันนี้พี่ไม่ถนัดอันนี้พี่ไม่ถนัดอันนี้พี่ไม่
เออ
เลิกนะเลิก
ถนัดอันนี้
มึงลาออกค่ะ
เออ เลิกนะอยู่ทำไรก่อนนะมีคนแบบนี้ไว้ทำไมก่อน
ขำมาก็ได้แต่ขำแล้วก็ยิ้มยิ้มให้ไม่เป็นไรครับ
สิ่ง
เออ
นึกออกไหม
เหนื่อยใจอ่ะคือเหมือนไม่ทันจะได้มีความสุขก็ทุกข์มาอีกแหละ
เสียใจ
EP หน้าคือทุกข์ระทม
ทุกระทมมากอยู่ๆไปโผล่บ้านได้ไงกูงงมาก
เอออีคุณกิจคือบุกไปถึงบ้านและบ้านต่างจังหวัดอะไม่ใช่แบบ
เกลียดอ่ะ เกลียดคนแบบเนี้ยคือไม่แน่ใจหรอกนะว่าแม่อยู่ต่างจังหวัดขนาดไหนเพราะ
เออ
เออ
ว่านั่งแท็กซี่กี่ร้อยบาทนะที่ขอลูกไปแล้วบอกไม่พออ่ะ
2,000
เออ
เออหยุดนะแม่นั่งไปถึงไหน
2,000
<laughs> งงนั่นแหละก็คือไปโผล่บ้านเขาได้ยังไง
มึง
แล้วแม่บอกว่าอะไรผัวใหม่เหรอ
เออ
เออแต่ฉันชอบนะคนเนี้ย
แม่ชอบนะคนเนี้ย เอ้าแม่เป็นไรอ่ะ มึง
ว่าเนาะ
แม่ก็คือบูดจริงอย่างที่พี่อ้อมว่า
แล้วเหมือนพอดูตัวอย่างอีพอดูตัวเนี้ยเหมือนเขาใช้อันเนี้ยมาเป็นเครื่องมือในการต่อรองอะ
จริง
เอาแม่มาเป็นเครื่องมือในการต่อรองอะ
แน่นอน
มึงมันอึดอัดนะ
แล้ว หนูเอื้อจะ
จะผ่านไปได้ไหมอะ
จริงแล้วยิ่งตอนเนี้ยก็คือทะเลาะระหึงกับคิงอยู
จริง ละหองละแหงกะคิง
่
อ๋อ
ไอหมา คือตอนแรกก็เห็นแบบหูหางกระดิกอยู่เป็นไงล่ะแกหงอยละดิเป็นไงเขาไม่เอาเรา
หูรู้แล้วตอนเนี้ย
คือก็คือรู้แหละว่าคิงก็พยายามที่จะเดินเกมง้ออะ
อืมอืม
แต่มันก็
มันสายไปละตอนเนี้ยสายไปนิดนึงสายไป
จ่ายไปแล้ว
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเอื้อ
นิดนึงลูก
ง้อในฐานะอะไรอะ
เออแกเป็นอะไรกับฉันเหรอ
เป็นอะไรกับฉันนะ
เออ
แรงมากอีดอก
มึงก็ช็อต feel คิงอยู่อะ
ใช่คิงก็เจ็บนะคิงก็จะเจ็บนะ
คิงก็จะอยู่แบบ แต่คิงเธอต้องสู้ต่อเธอเชื่อฉันเธอต้องสู้ต่อ
ใช่แต่ว่าจะใช่แต่คิงลูกต้องสู้นะเพราะว่ามันเป็นความสบายใจเดียวตอนนี้ของ
อืม
จริง
เอื้อ
เอื้อจะไม่เหลือใครแล้วยิ่ง
อืม
ถ้า
มาเจอเหตุการณ์แบบ
แฟนเก่าบุกมาอีกอะโอ้โห
มึง ทุกทางเลยนะ
ต้องละไปหาพาไปอาบน้ำมนต์อะสะเดาะเคราะห์บางสกุลเป็นบางสกุลตายก่อน
เออ เพราะว่ามันทุกทางเลยอ่ะทั้งที่ทำงานทั้งครอบครัว
เอื้อ แฟนเก่า
ทั้งแฟนเก่า
มึง ลำบากนะ
มึง หันไป
ลำบากนะ
จริง
หันไปก็
เป็น เอื้อตอนเนี้ยคือแย่นะ
หรือว่าเอื้อต้องเปลี่ยนชื่อ
ใช่
เป็นอะไรอะไม่รู้
ต้องให้พระตั้งให้
มันต้องเป็นมันดูแบบต้องเป็นผูกดวงใหม่อะว่าเออแบบ
เออผูกดวงใหม่ให้เกิดเป็นคนใหม่
เออจะตกฟากวันไหนอะไรเงี้ยแล้วไปผูกดวงใหม่
ขอเปลี่ยนชื่อและตั้งนามสกุลใหม่เป็นของตัวเองเพราะว่าตอนเนี้ย
เออเพื่อแก้เคล็ด
อยู่กับแม่ก็ไม่ไหวละ
อืม
จริง
มันแย่มากจริง toxic
เนาะ
สุดๆรอบตัวคือแบบไม่เหลือแทบจะไม่เหลือคนดีละนะตอนเนี้ย
อืม
จริงฉัน
เหนื่อยเหนื่อยแทนน้องเอื้อเลย
อยากเอาใจช่วยอะ
อืม
จริง EP หน้านี่รู้สึกว่าแบบจะต้องหัว
เออ
วูบ
ร้อนแน่เลยอะแบบดูแล้วต้องแบบ
เออ
หัวเราะกับพี่ต้อม
เออแบบไม่เป็นไร
เออแต่ ฉันคิดถึงพี่ต้อมนะ
พี่ต้อมเออคิดถึงพี่ต้อม
การแสดงเขาคือปังนะทุกคนพี่
ไม่
คือพอดูแล้วมันแบบอย่างเงี้ย
ต้อม
เขาไม่แผ่วเลยเนาะ
นึกออกว่ามันดูแล้วมันหมั่นเคี้ยวอ่ะทุกคนก็คือเขาเล่นดีนั่นแหละ
ไม่แผ่ว นะนึกถึงเวลาเราดูละครสมัยก่อนแบบ
เออ
เนาะสมัยก่อนที่ยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
โหสนุกมากเลยอย่างเงี้ย
พี่ต้อมคือตีบทแตกตลอด
เป็นนางร้ายที่แบบ
อือหือ
มาตอนเป็นนางเอกก็แสนดีแสน
เอ
เออ
ดีตอนเป็นวายก็
อจริง ร้ายคือร้ายมาก
อะไรมาก
เนาะ
โหสุด
จริง
อยากให้ทุกคนถ้าเกิดว่ามีโอกาสเนี่ยต้องลองไปดูนะในไม่รู้ใน YouTube มีหรือเปล่า
ๆละครเก่าๆเออ
จะหาได้อยู่ไหมอ่ะ
ละครเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยหรือลองไปดู
พุ่มพวงก็สนุกเนาะ
ลองไปดูได้นะคะ
อืม
สนุกสนานมากเนาะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดีกว่าว่าใน EP หน้าเรื่องราวจะเป็นยังไงเนาะความสัมพันธ์มันคืบหน้ามากแล้วแหละ
อืม เป็นไง แต่อีรุงตุงนางสุดๆมันยังแบบอึกอักอึกอัก
เนาะ ก็ในเมื่อเข้ามาในเกมนี้แล้วเหมือนติดกระดุมเม็ดแรกผิดมันก็ผิดไป
ใช่
มันเป็นมาตลอดอะเนาะ
เรื่อยๆเพราะฉะนั้นต้องเอาใหม่เลาะกระดุมใหม่
เนี่ย
เลาะกระดุมใหม่
เริ่มใหม่
แล้วติดใหม่ตั้งแต่แรก
เริ่มใหม่
ดูตัวอย่างตอนต่อไปคือฉันไม่เห็นความสุขเลยอะ <laughs> นึกออกปะคือแบบ
เออเข้าใจ
และว่าต้องทำอย่างเงี้ย
เออคือแบบรู้สึกเหนื่อยตั้งแต่ยังไม่ได้ดูอ่ะทุกคนคือรู้สึกว่า EP หน้ามันน่าจะหนักหน่วงอยู่
เนาะ
นะ
ใช่
รอลุ้นนะ
ก็เดี๋ยวมาเราลุ้นกันนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนสามารถไปดูเวอร์ชัน
อืม
uncut ได้ที่
ไอ
ไอ
iQIYI
ฉีอี
ฉีอีจ้
นะจ๊ะ
นะคะ
า
วันนี้พวกเราทั้ง3คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย